สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีเมษทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องกานดาพยากรณ์ วันนี้มาส่งต่อพลังงานดีๆ กับการเปิดไพ่ทำนายดวงในหัวข้อโชคดีครั้งใหญ่มโหฬารที่จะเข้ามาหาคุณแบบไม่คาดฝัน ถือว่าคุณโชคดีมากๆที่เปิดมาเจอคลิปนี้ แต่ก็ต้องบอกไว้ก่อนว่าเป็นการทำนายดวงโดยรวม ไม่ใช่ดวงของคนใดคนหนึ่งคำทำนายอาจจะตรงหรือไม่ตรงก็ได้ก็ขอให้รับฟังอย่างมีสติอย่าไปงมงาย ฟังไว้เพื่อเป็นแนวทางเพื่อสร้างกำลังใจสร้างพลังบวกก็พอ ชีวิตจะดีจะร้ายอยู่ที่การกระทำของตัวเราเองทำอย่างไรได้อย่างนั้นนะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามารับฟังคำทำนายไปพร้อมๆกันเลยค่ะ โชคดีครั้งใหญ่ของคุณจะเป็นเรื่องอะไร เดี๋ยวมารับฟังไปพร้อมๆกันเลย ใบแรกนะคะเป็นไพ่พระพิฆเนศ 2ไม้เท้า 1ถ้วยนะคะ 7ไม้เท้า Judgment 8เหรียญนะคะ อัศวินดาบ สั้น 9ดาบ แล้วก็ใบสุดท้าย 6ดาบนะคะ เป็นราศีที่จะได้รับคำอวยพรอวยชัยจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณนับถือนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำตัวคุณเทวดานางฟ้า หรืออาจจะด้วยนะอานิสงส์ผลบุญที่คุณได้กระทำมากำลังจะส่งผลดีนะกับชาวราศีเมษแล้วก็ได้นะคะนะการกระทำดีในรูปแบบต่างๆที่คุณได้ทำมานะหรือการทำบุญทำทานอานิสงส์ผลบุญกำลังจะส่งเสริมทำให้คุณประสบความสำเร็จในสิ่งที่ทำนะคะหรือแต้มบุญที่คุณได้สะสมมานี่แหละนะเริ่มที่จะแผงฤทธิ์แล้ว ดังนั้นนะทำดีย่อมได้ดีเสมอนะคะแล้วก็ความขยันหมั่นเพียรนะความมุ่งมั่นตั้งใจ ที่จะนำพาคุณไปสู่ความสำเร็จแล้วก็ความก้าวหน้าเพิ่มมากขึ้นนะจะมีโชคลาภจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ที่อยู่ในบ้านของคุณหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ในที่ทำงานก็ได้นะก็เป็น อานุภาพนะคะของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่จะคอย คุ้มครองคุณปัดเป่าสิ่งไม่ดีออกไปหรือคนที่คิดร้ายกับเรานะจ้องจะทำร้ายเราเขาไม่สามารถทำอะไรเราได้นะเป็นดวงชะตาที่อยู่เหนือศัตรูนะคะศัตรูก็จะแพ้พ่ายไปเองโดยที่เราไม่ต้องทำอะไรเลยแต่เราก็อย่าไปโต้ตอบอย่าไปจองเวรจองกรรมนะขอให้ ให้อภัยนะซึ่งกันและกันเพื่อที่จะได้หลุดพ้นนะคะจาก วิบากกรรมหรือหลุดพ้นนะจากกันและกันก็จะทำให้คุณมีความสุขกับการใช้ชีวิตเพิ่มมากขึ้นนะคะ หรือในบางสถานการณ์มันจะสอนให้เรารู้จักการปล่อยวางก็ได้นะเข้าใจความเป็นจริงบนโลกใบนี้พอเราเข้าใจมากขึ้นมันก็ทำให้จิตใจเรารู้สึกสบายอกสบายใจมีความสงบเกิดขึ้นภายในใจหรืออาจจะเป็นช่วงที่คุณได้ไปทำบุญนะสวดมนต์นั่งสมาธินะมีจิตใจที่สงบร่มเย็นเพิ่มมากขึ้นก็ได้นะจากที่มีจิตใจว้าวุ่นมีความวุ่นวายเกิดขึ้นภายในใจอาจจะด้วยปัญหาอุปสรรคต่างๆที่คุณได้เผชิญอยู่นะคะบางทีการเอาตัวเองไปอยู่ในที่ที่มันสงบนะได้อยู่กับตัวเองนะได้ทำจิตใจให้นิ่งขึ้นมันจะทำให้คุณเหมือนมีสมาธิแล้วก็มีสติในการทำสิ่งต่างๆได้ดีเพิ่มขึ้นรวมถึงอุปสรรคปัญหาที่คุณกำลังเจออยู่ก็จะทำให้คุณสามารถแก้ไขปัญหาได้แล้วก็นำพาตัวคุณก้าวข้ามทุกๆอุปสรรคไปได้ดีเสมอนะคะก็เหมือนกับว่าเป็นดวงชะตาที่จะได้ฟื้นคืนชีพนะมีชีวิตใหม่ที่ดูดีดูสดใสหรืออาจจะมีความหวังกับการใช้ชีวิตเพิ่มขึ้นก็ได้นะคะดั่งไพ่หนึ่งถ้วยนะมีความหวังกับสิ่งที่คุณปรารถนามีความหวังในทุกๆเรื่องแม้ว่าบางเรื่องอาจจะดูเหมือนหมดหวังไปแล้วอยู่ๆมันก็กลับมีความหวังขึ้นมาอีกครั้งหรือคุณอาจจะได้กำลังใจที่ดีจากคนรอบข้างนะได้รับแรงสนับสนุนแรง support ความโชคดีของคุณบางทีมันก็มาจากคนรอบตัวนะคะการที่มีคนให้กำลังใจเรา support เราไม่ว่าคุณจะเจอเรื่องแย่ๆอะไรก็ตามก็จะทำให้คุณเหมือนมีกำลังใจมีพลังใจเพิ่มมากขึ้นนะมีแรงฮึดสู้ด้วยนะคะหรือถ้าคุณกำลังเผชิญกับเรื่องที่มันดูยากดูเป็นไปไม่ได้นะแต่ถ้าคุณมีความมุ่งมั่นที่มากพอมีกำลังใจที่เต็มเปี่ยมนะคะคุณก็สามารถจะคว้าชัยชนะคว้าความสำเร็จมาเป็นของคุณได้นะหรือเป็นช่วงที่ชาวราศีเมษจะได้ทำอะไรใหม่ๆเพิ่มขึ้นก็ได้นะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น ที่ทำให้คุณต้องปรับตัวหรือมีการได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆเป็นสิ่งที่ทำให้คุณ เติบโตก้าวหน้าในหน้าที่การงานเพิ่มขึ้นก็ได้นะคะนะการเริ่มต้นใหม่การเปลี่ยนแปลงที่จะนำพาคุณไปสู่ชีวิตที่จะเจริญก้าวหน้าเพิ่มมากขึ้นหรือไม่บางท่านอาจจะกำลังมองหางานใหม่นะมีโอกาสที่จะได้เจองานที่ดีเจองานที่ใช่หรือถ้าทำธุรกิจก็อาจจะมีการจับธุรกิจใน ในสิ่งใหม่ๆที่อาจจะเป็นสิ่งที่คุณไม่เคยทำมาก่อนก็ได้ถ้าคุณเปิดใจเรียนรู้พัฒนาตัวเองแล้วก็วางแผนให้ดีมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จสูงมากๆแล้วก็ช่วงนี้นะโชคชะตากำลังเข้าข้างคุณทำอะไรนะก็ดูจะประสบความสำเร็จดีมากๆขอให้นะคะมีความมุ่งมั่นตั้งใจทำอะไรทำจริงนะไม่เหยาะแยะไม่โลเลนะไม่ใช่ว่าทำนิดนึงแล้วหยุดทำนะคะนะก็ต้องทำอย่างสม่ำเสมอมีวินัยกับตัวเองก็จะทำให้คุณนะประสบความสำเร็จได้ในสิ่งที่คุณปรารถนามาครอบครองได้แล้วก็เป็นราศีที่จะได้รับข่าวดีนะที่คุณรอคอยนะคะใครที่กำลังรอคอยคำตอบในเรื่องอะไรก็ตามอาจจะรอคอยเงินนะคะก็มีเกณฑ์ที่จะสมหวังนะรอคอยความรักจากใครสักคนหรืออาจจะรอคอยความชัดเจนอะไรบางอย่างนะก็จะได้รับคำตอบที่มันจะเป็นไปในทิศทางที่ทำให้คุณสมหวังมีความสุขก็ได้นะบางคนกำลังรอคอยผลสอบรอคอยผลการแข่งขันอะไรสักอย่างหนึ่งนะก็มีเกณฑ์ที่จะ สำเร็จแล้วก็ได้สมความปรารถนาอย่างที่คุณคาดหวังไว้นะคะเนี่ยความมุ่งมั่นตั้งใจความเพียรพยายามมันไม่เสียเปล่ามันก็จะนำมาซึ่งความสำเร็จเงินทองแล้วก็ ความเจริญก้าวหน้ามากมายที่จะเกิดขึ้นกับชาวราศีเมษเป็นดวงชะตาที่ทำอย่างไรได้อย่างนั้นถ้าก่อนหน้านี้นะคุณทำดีมาโดยตลอดขยันหมั่นเพียรคุณก็จะได้รับสิ่งดีๆมากมายเป็นสิ่งดีๆที่ทำให้คุณมีกำลังใจเพิ่มขึ้นนะคะ หรือแม้ว่ามันจะเป็นสิ่งที่มันไม่ดีแต่คุณก็สามารถจะนำสิ่งไม่ดีนั้นนะมาปรับปรุงแก้ไขมาเป็นบทเรียนทำให้คุณได้ พบเจอสิ่งที่ดีกับชีวิตเพิ่มมากขึ้นด้วยก็ได้นะคะแล้วก็ช่วงนี้นะชาวราศีเมษจะค่อนข้างขยันทำงานหาเงินนะทำงานมือเป็นระวิงเลยนะคะก็อาจจะมีคนมาป้อนงานเราเยอะขึ้นใครที่ทำงาน งานอิสระเป็นฟรีแลนซ์นะคะก็จะมีคน มาจ้างงานเรามากขึ้นนะมีคนเล็งเห็นในความสามารถเล็งเห็นในศักยภาพของคุณช่วงนี้เป็นช่วงเก็บเงินนะเก็บทองของคุณเลยยิ่งทำยิ่งได้ยิ่งขยันก็จะยิ่งร่ำรวยความร่ำรวยนะโชคลาภทางการเงินกำลังจะเกิดขึ้นกับชาวราศีเมษแล้วนะคะสิ่งที่คุณทำอยู่กำลังจะส่งผลดีหรือทำรายได้ให้กับคุณชนิดที่ว่าเกินความคาดหมายนะเกินกว่าที่คุณคาดหวังไว้ก็ได้นะคะใครที่มีความสามารถเฉพาะด้านอาจจะมีความรู้ทางด้านศิลปะหรืองานทางด้านวิชาชีพต่างๆอาหารนะคะหรือเป็นช่างต่างๆนะด้านงานด้านศิลปะก็จะสรรสร้างผลงานที่จะได้รับการยอมรับมีคนชื่นชมชื่นชอบในผลงานของเรานะผลงานจะสร้างชื่อเสียงอาจจะเป็นไวรัลนะคะสนั่นโซเชียลเลยก็ได้ บางทีคนจะดังมันก็ดังแบบฉุดไม่อยู่ พอดังแล้วมันก็จะนำมาซึ่ง เงินทองแล้วก็ชื่อเสียงนะที่จะทำให้คุณ มี ความสำเร็จหรือมีความเป็นอยู่ที่ดีเพิ่มมากขึ้นนะคะ หรือเป็นช่วงที่ชาวราศีเมษจะ มีการลงทุนบางสิ่งบางอย่างที่จะทำให้มีเงินงอกเงยเพิ่มมากขึ้นนะก็ลงทุนอะไร พยายามวางแผนให้ดี แล้วก็ทำในสิ่งที่เรามีความถนัดมีความรู้ในสิ่งนั้น หรืออย่างน้อยๆนะก็ต้องมีความชื่นชอบในสิ่งนั้น จะทำให้เราเหมือนมีความสุขในการจะทำหรือทำแล้วไม่เครียด แล้วก็สิ่งนั้นแหละจะนำพาไปสู่ชีวิตที่ดีเพิ่มขึ้นนะคะ ก็จะได้รับความสำเร็จที่มันเหนือความคาดหมาย เหนือจินตนาการนะความสำเร็จที่มันเกิดขึ้นแบบไม่ทันได้ตั้งตัวด้วยนะยิ่งมีไพ่ซันความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่กำลังจะเข้าข้างคุณแล้วนะเทพเจ้าแห่งความสำเร็จจะอยู่เคียงข้างคุณเสมอ หากคุณมีความคิดมีไอเดียอะไรดีๆ ขอให้ลงมือทำอย่าเพียงแต่คิดแต่ฝันอย่างเดียวนะคะนะมันไม่สำเร็จได้ก็ขอให้ลงมือทำนะมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จสูงมากๆหรือท่านนะคะที่มีแผนนะจะเดินทางในช่วงนี้ก็จะประสบความสำเร็จนะคะได้เดินทางหรือมีโชคลาภจากการเดินทางก็ได้นะโชคลาภจากยานพาหนะหรือโชคลาภ จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เราอาจจะเจอในระหว่างทางนะคะบางคนอาจจะเดินทางไปไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะไปทำบุญทำสิ่งที่มันเป็นมงคลชีวิตมันก็จะยิ่งส่งเสริมทำให้ชีวิตนะทำให้ดวงชะตาของคุณมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองเพิ่มมากขึ้นนะยิ่งเป็นดวงชะตาที่จะถูกโฉลกนะคะนะกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะถือว่าเป็นราศีลูกรักของสิ่งศักดิ์สิทธิ์เลยก็ได้ยิ่งทำดียิ่งขยันชีวิตของคุณก็จะมีแต่ความโชคดีมีแต่ความเจริญก้าวหน้าเพิ่มมากขึ้นหรือสิ่งที่คุณกำลังกังวลนะสิ่งที่คุณกำลังทุกข์อยู่มันกำลังจะคลี่คลายในทางที่ดีมากขึ้นนะความวุ่นวายใจความกังวลใจมันกำลังจะหลุดพ้นนะกำลังจะไปจากคุณแล้วแล้วก็จะมีสิ่งดีๆมีเรื่องราวดีๆเข้ามาในชีวิตอีกด้วยนะคะก็เรียกได้ว่าเหมือนเป็นดวงชะตาฟ้าหลังฝนก็ได้นะฟ้าหลังฝนย่อมสดใสเสมอชีวิตของคุณอาจจะเจออุปสรรคปัญหานะคะมีบทเรียนเจอประสบการณ์ชีวิตที่มันอาจจะดูเลวร้ายแต่ถ้าเราไม่ยอมแพ้นะมีความใจสู้สักอย่างล้มแล้วก็ลุกขึ้นมาใหม่อีกครั้งนะให้โอกาสตัวเองในการเริ่มต้นใหม่ให้โอกาสตัวเองในการที่จะต้องทำผิดพลาดบ้างเพื่อที่จะนำพาคุณไปสู่สิ่งใหม่ที่ดีเพิ่มมากขึ้นนะดังไพ่6ดาบนะคะสุดท้ายแล้วนะคุณก็จะได้เจอ สิ่งที่ใช่เจอสิ่งที่ดีกับคุณนะเจอแสงสว่างของชีวิตที่จะนำพาคุณไปสู่สิ่งที่ดีงามเพิ่มมากขึ้นนะคะแล้วก็สดใสในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ด้วย ได้เจอคนที่ดี คนโสดชาวราศีเมษมีโอกาสได้พบรักกับคนไกลคนต่างแดนหรืออาจจะมีความแตกต่างในเรื่องของอายุนะคะอาจจะมีอายุที่ต่างกันหรือมีความเป็นอยู่ที่มันดูแตกต่างกันแบบสุดขั้วเลยก็ได้แต่ว่านะคนจะรักกันก็ไม่มีอะไรมาขวางกั้นนะคะหรือหากเป็นความสัมพันธ์ที่ มันไม่ดีอาจจะมีปัญหาคาราคาซังกันมานานก็ถึงคราวที่จะได้ข้อสรุปได้รับความชัดเจนเพิ่มขึ้นนะชัดเจนว่าจะไปต่อไหมหรือว่าจะต้องจบกันเพียงเท่านี้คือการจบความสัมพันธ์อย่ามองว่ามันเป็นสิ่งที่แย่นะคะมันเป็นเพียงแค่ทำให้เรารู้ใจตัวเอง รู้ว่าจะต้องไปต่อไหมนะรู้ว่าจะต้อง ทำยังไงกับความสัมพันธ์นี้ที่มันจะไม่คาราคาซังอีกต่อไปนะคะจะได้ข้อสรุปมากขึ้นมันก็จะทำให้เราได้ไปสู่เส้นทางชีวิตใหม่ที่ดูสดใสนะได้เจอทางออกของปัญหาเหมือนทุกสิ่งทุกอย่างมันจะคลี่คลายในทางที่ดีในทางที่จะทำให้คุณมีความสุขกับการใช้ชีวิตเพิ่มมากขึ้นนะคะความโชคดีที่ยิ่งใหญ่ของคุณก็คือการที่คุณได้มีความสุขกับตัวเองมีความสุขกับสิ่งที่คุณทำแล้วก็มีความสุขกับคนที่คุณรักด้วยนะคะก็ขอจบการทำนายแต่เพียงเท่านี้สำหรับใครที่อยากจะสนับสนุนช่องกานดาพยากรณ์ก็สามารถกดปุ่ม Super Thanks ที่เป็นรูปหัวใจข้างล่างนี้ได้เพื่อเป็นการสนับสนุนให้อาจารย์นะมีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปก็ขอขอบคุณมาณที่นี้ด้วย สุดท้ายนี้ขออวยพรให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญคิดหวังสิ่งใดขอให้สมหวังทุกประการคิดเงินได้เงินนะคิดทองได้ทองเฮงปังตลอดปีตลอดไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ